มาซี่มาซี่มาซี่แล้วก็ปื๊บโอ้โห อัจฉริยะจริงเลย ว้าวเบียดไปมอไซค์ออกซ้ายโอเครอดขวาโอเคสวยเดี๋ยวรอซ้ายซ้ายโอเคมันจะดักหรือเปล่าวะขวาสวยสวยสวยเฮ้ยจะโดนยิงจะโดนยิงจะโดนยิงเกมบอกมือปืนรับจ้างพวกนี้เบียดแม่งเลยเบียดบัก ถามจริงถนนประเทศไหนเป็นแบบนี้เนี่ยทำไมตายวะเออเบียดแม่งอย่างนี้เลยออกซ้ายสวย ขวา ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายสวย เบียดมาทำไมเราเฮ้ยชนตายไปสิมึงอะฮะไม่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 ออกนี่ออกนี่โอเค โอเค มันจะยิงผมถ้าผมไม่เบียดผมตายแน่โอเครอดใช่ไหมนะรอดใช่ไหมนะทางไหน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 ถูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวยิงยิงเบียด เออถ้าผมไม่เบียดผมตายแน่ เอออ่า อ่า อ่า รอรอรอเดี๋ยวจะมีรถมอเตอร์ไซค์มาด้านหลัง มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ โอเคเบียด เบียดประมาณนี้ อ้าวอ้าว ว้าวโอ้ อุ้ยรถสวนมารอดแล้วเว้ยรอบนี้โอเคไป ผมมองภาพไม่ทันนะเนี่ยโอ้โหมันยิงอะไรมานะเมื่อกี้มันยิงไฟเหรอเดี๋ยวนะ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 ไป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 โอ้ยตายแล้ว โอ้ยเล่นมาตั้งนาน อ้าวอ้าวโดนฉากกิน คือมันสามารถสโลว์ความเร็วได้นี่ไงแบบเออไม่ให้มันยิง เดี๋ยวนะ อ้าวสโลว์ไม่ได้แล้วตอนนี้แต่เบรกไม่ได้แล้วได้แค่ตอนเริ่มต้นเหรอวะน้อยจัง โดนเหรอโดนเหรอโดนโดนโอ้ มาสิมาสิยิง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 ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าไม่ตายทำไมมันไม่ตายอ่ะ อืมตายไปยิงแม่งให้หมดอ่ะชาวบ้านกูก็ยิงละเห็นกูเป็นอาชญากรดีนักไหนๆก็มองว่ากูเลวแล้วใช่ไหมทำเลวแม่งไปเลยโอ้โหเมื่อกี้อะไรวะนะ Oh no เดี๋ยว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 มามาเออขึ้นไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละได้แล้วไม่นะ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  อู้โดนหรือเปล่าเออตายไปรอรอรอสอยเอามาสิเอามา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  เออ no นี่ก่อน oh no ได้เว้ยคนที่สองมา อู้ ผ่านหรือยังจะผ่านหรือยังยังคันที่สามสอยขึ้นมา นั่นแหละสอยขึ้นมาอย่างนั้นยิงเรียบร้อยไปหนึ่งตัวออกมาออกมาออกมา มาสิมาสิคนที่สองเอ้าตายแล้วไม่ตายเว้ยออกมาออกมาคนที่สามคนที่สามขยับละมึงขยับละเอ้าเหยียบ <laughs> เรียบร้อยคนที่สามจะจะจะชนหรือเปล่าจะชนหรือเปล่ามันจะชน เอ้า เอาไปไปหนีว้าวดอนดอนมันจะใส่ตื่นพร้อมไป โอ้ย อ่าจบหรือยัง เอา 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 อ้าวขโมยมอเตอร์ไซค์ได้เรียบร้อยคือมันสามารถหันปืนได้เออประมาณนี้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หรือว่าต้องรีบไปวะเร่งความเร็วอะไรประมาณนี้เออน่าจะใช่ไปผลโวย รถต่างประเทศนี้เขาขับเลนขวากันใช่ไหมเนี่ย หรือเลนซ้ายวะเออไม่แน่ใจอ้าว อ้าวตายเหรอ มึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงไม่ขึ้นมาเหรอนี่เป็นไงเรามันมาทางขวาเว้ยเมื่อกี้ซ้ายเหรอซ้ายเหรอซ้ายก็ตายสิเจ้าโอ้โหผมต้องขับเลนไหนเนี่ยโอเคหลบไฟแล้วกันโอเคเขาขับเลนขวากันทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไปไปไอ้ไอ้เอออ้าว no โอ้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 อ้าวเออโอ้อ้าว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  มันไม่ใช่ มันไม่ใช่รถพยาบาลเหรอ เรามาขับรถท้าตายกันดีกว่าทุกคน <laughs> ขับรถท้านรกไม่มีใครซ่าเท่าผมอีกแล้วว้าโอ้ย ขึ้นมาทำไมเราเฮ้ยขึ้น จุดจบสายแว้นมันเป็นอย่างนี้นี่เองถ้าเกิดว่าผมขี่รถช้าเนี่ยผมจะโดนรถคันข้างหลังสอยตูด สมมุติว่าผมกำลังสอบใบขับขี่อยู่นะทุกคน ไปโอเค อ่า เออสอบใบขับขี่ต้องยิง โอ้โห เดี๋ยวข้างบนข้างบนสายเลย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 ตรงนี้เออประมาณนี้ช้าไม่ได้ช้าไม่ได้ถ้าเกิดว่าช้าโดนสายตูดขวาแล้วไงสายสายสายเมื่อกี้สาย ไป โอ้ เมื่อกี้มันเบรก มันเบรกจะก่ายผมสอยตูดมัน มาสิวะมาสิวะ หลังเออ โอเคโอเคโอเค โดนยิงเหรอ ได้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 ชะลอชะลอนิดนึงประมาณประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ทางแคบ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 อย่าอย่าเอ้ยจะโดนจะโดนจะโดนสายตูด จะโดนสายตูดจะโดนสายตูดโอ้ยจะโดนเบียดด้วยอยู่ประมาณกลางอืมขึ้นมาทำไมเราเฮ้ยไปเว้ยไปปั๊บอ้าว no โอ้ เบียดกูว่า ขึ้นมาเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้าผมจะตายใช่ไหม เพราะว่ามันจะหลุดโค้งไงแถวช่วงเนี้ยโอเคเพราะรอบนี้ไม่ตายวะ ที่เดิมหรือเปล่าโอเค ข้างหน้าไอ้เอ้ยไม่ไม่ตอนนี้โค้งอ่ะหัวมันจะไปกระแทกเสาเออนั่นแหละคือสาเหตุที่ทำให้ผมตายโอเค ไกลกว่าเดิมแล้วเว้ย มีเฮลิคอปเตอร์ได้เหรอฮัลโหล อะไรจุดกระโดดขอกระโดดแม่งเลยจริงไปโอ้ย เอา หลบดีๆประมาณนี้แล้วก็ ต้องตายไปสิขับฮอแล้วยังไงวะกูขับมอไซค์นะเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลบหลบมาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ยิงไปยิงไปอีกรอบหนึ่งตายเปล่าวะน่าจะตายมั้งจบไหมสามตัวแล้วนะมีสี่ตัวเหรอขึ้นขึ้นหลอกหรือเปล่าเนี่ยขึ้นหลอกหรือเปล่า อ่ะไม่หลอกวะผ่านด่านเฉยมันมืดนะมันจะยิงลูกปืนขึ้นมา เห็นปะผมก็ไม่เห็นถ้าเกิดว่าไม่มองดีๆอ่ะไม่เห็นเลยลูกปืนที่มันยิงมา โหแม่งเอ้ยฉากก็มืดลูกปืนแม่งก็ดันมืดอีก โอเค หนีเถอะหนีเถอะอย่าไปอยู่ใกล้เรือถ้าอยู่ใกล้เรือเนี่ยอันตรายหนีอย่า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 ไปอยู่ใกล้มาแล้ว อ่ะสิหลบพ้นเว้ยหลบพ้นเว้ยหลบพ้นเว้ยเฮลิคอปเตอร์หนี หนีหนีก่อน หนี โดนโอ้ missile ไว้มันยิงไม่เอา หอประภาคาร เดี๋ยวนะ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 โอเคไปประมาณนี้ ขึ้นมาดิขึ้นมาดิมันขึ้นมาสิอืมนะโดนไปสวย ไปพ้นไว้พ้นไว้ได้ save หรือเปล่าขอให้ตรงจุดนี้เป็นจุด save oh no ผมจะต้องยิงสวนมันใช่ไหมเนี่ยโอเค น่าน่าจะได้ save ได้ save บอยได้ save บอยไม่ต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่แล้วเดี๋ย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 วใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก เรียบร้อยฮะเริ่มเช้าแล้วเหรอนี่ผมหนีมากี่วันกี่คืนแล้ววะเนี่ย อะไรเออมาซีมาซีโอ้ ยิงไปเรือเหรอเรือแล้วไงเรือแล้วไงไอ้ผมยิงมันไม่ได้อ่ะ เอาตายเอง เอาสิทำไงล่ะ ไม่ระเบิดอ่ะอ๋อระเบิดอยู่นะเดี๋ยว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 โอเคสวย มาซีมาซี มาซี สวย โอเค แล้วยังไงเราเฮ้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆดิ่งลงล่างประมาณนี้ไอตัวที่มันบินอยู่เหนือผมอะผมยิงมันไม่ได้นะเว้ย ผมจะต้องยิงตัวที่ต่ำกว่าหรือเท่ากันเท่านั้น ถ้าตัวที่เท่ากันเนี่ยไม่อ้าว อ้าวเปลี่ยนด่านอีกแล้วนี่มันจะเปลี่ยนมุมมองเล่นไปถึงไหนเนี่ยโอเคอ๋อผมยิงระเบิดถอยหลังได้เว้ยโอเคประมาณนี้ อาจจะมึนหัวกันเล็กน้อยโปรดเข้าใจผมก็มึนหัวไม่ต่างจากทุกคนหรอกนั่นไงตายด้วย มันมีความยากคือจะต้องยิงศัตรูตัวด้านหน้าแล้วก็ต้องคอยหลบกระสุนด้านหลังซึ่งไอตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดว่าผมเร่งเร็วเกินไปผมจะไปชนตูดมันแล้วก็ตายถ้าเกิดว่าช้าเกินไปอาจจะโดนตัวด้านหลังสอย เป็นเกมที่ยากอยู่นะ ไม่ง่ายอ่ะนะนะอ๋อได้นะเมื่อกี้เมื่อกี้จะชนอีกแล้ว สโลเลย เดี๋ยวทำไงวะ นาน เดี๋ยวเร่งความเร็วล่อมันก่อนแล้วก็นี่ไงเออมันต้องเร่งความเร็วล่อให้มันบินตามแล้วก็ปุ๊บแล้วก็ชะลอกระทันหันอะไรประมาณเนี้ยยิงไป ยิงไป จะโดนหรือเปล่าจะโดนหรือเปล่าชะลอนิดนึง โอเค เออประมาณนี้แล้วก็ชะลอนั่นแหละสวย สวยสวยสวยมันต้องมีแบบลูกล่อลูกชนนิดนึงยิง แตกไป ยังไม่จบอีกเหรอวะ แตกไป ชะลอนิดนึงอ่าประมาณนี้ ดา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 เดี๋ยวมันจะต้องช้าเร็วช้าเร็วสลับกันไป เรียบร้อยจบไหม ยังไม่จบ เร่งความเร็วหนีเลยมันจะได้บินตามมาเร็วๆอ่าตามมาแล้วนี่ไงประมาณนี้แล้วก็ อ่าเปลี่ยนมาเป็นฉากกลางคืนแล้วจะจบหรือโอ้โห กูเจอบอสหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเป็นบอสนะยิงไปบอสแน่นอนอย่างนี้ อ่าแต่ว่าเครื่องบินผมกำลังจะระเบิดแล้วอะดิ ยิงไปยิงไป ดูดิแม่งโคตรถึกอะมันปล่อย missile มาเลยโอ้โห บอสน่าจะเป็นบอส โดนไหม ไม่โดนว่ะโอเค คือผมอาจจะต้องยิงตรงกลางให้แตกเนี่ยเห็นปะคือมาเรืองแสงนะเว้ย สวยสวยสวยค่อยๆตอดไปอย่างเงี้ยชนะได้แน่ ไม่ต้องขยับไปไหน เดี๋ยวนะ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 มาอยู่ด้านหน้าเออ ประมาณนี้ เอามาอีกแล้ววะ มาบ่อยยังวะ โอเค เอ้าถอยหลังไปสักไกลเลย missile มาขึ้นมาด้านบนสวยแล้วก็ปล่อยค่อยๆถอยไหล อ่า มาซี่มาซี่มาซี่แล้วก็ปื๊บโอ้โห อัจฉริยะจริงเลยกูเนี่ย ไปเลย โอ้ย จบสักที โอ้ยในที่สุดผมก็ตบบอสได้สักที อะฮะเอายังไม่จบอีกเหรอเอาเอาโดนอะไรอะ เอา ผมจำได้ว่าผมใส่ชุดสีขาวมาไม่ใช่เหรอวะอ๋อทิ้งดิ่งได้เว้ยโอเคดิ่งลงไปเลย <laughs> อ๋อควันมันจะบอกควันมันบอกอยู่ ควันควัน บางทีมันก็ไม่บอกนะหลบหลบหลบอุ้ยรอดเฉยควันมันคือไอเนี้ยเครื่องยนต์ที่มันพังไงถ้าผมดิ่งลงมาไม่ดูเนี่ยผมจะโดนเครื่องยนต์โอเค นี่ทำไมมันเหมือนกับฉากเริ่มต้นเลยล่ะ นานี่กูไม่เกี่ยวนานี่นี่ผมติดอยู่ในมิติพิศวงหรือไงวะ เฮ้ยยังมีเนื้อเรื่องต่อ เอ๊ะในที่สุดก็ได้สมาร์ทโฟนเราคืนซะดีเราปล่อยให้ตัวเองในอดีตไปสู้ต่อไม่ไหวแล้วอยากนอนเตียงนุ่มๆเหลือเกินจบเรียบร้อยครับผมสำหรับเกม Speed Limit นะถ้าให้จะสรุปเลยคือไอ้ตัวที่เราเจอตอนเริ่มต้นน่ะก็คือตัวเราเองวนลูปอะไรประมาณนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันครับผมเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม